สาวอีสานพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนมื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนค่ะแต่อากาศก็เป็นใจเนาะทุกคน ฝนตกรินปล่อยๆ เราก็ไป search หานะคะว่าเราจะไปเที่ยวคาเฟ่ไหนที่มันแบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนอะค่ะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ใกล้นะคะ ทุกคนขับรถจากขอนแก่นมาถึงภูเวียงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลนะคะ ทุกคนค่ะ กว่าจะมาถึงคาเฟ่นี้เนาะพี่น้องค่ะน้ำท่วมขอนแก่นนะคะ ถนนมะลิวัลย์สามจุดทุกคนจะบอกว่า เป็นอะไรที่แบบใจหายใจคว่ำเด้อค่ะ ทุกคนน้ำมันสูงมาก แต่เราตั้งใจแล้วนะคะ ทุกคนฝนตกรินปล่อยๆระหว่างทางเด้อพี่น้อง สาวอีสานก็ตั้งใจมาเด้อค่ะ ตั้งใจมาเพื่อที่อยากมาเห็นกับตาเนาะทุกคนนี่เลยค่ะถึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พอเข้าประตูเข้ามานะคะ ทุกคนเราก็ดูในเราก็ดูในอ่าแมปเนาะพี่น้องเนาะขึ้นก็ว่ามันอันนี้ล่ะค่ะคาเฟ่มองนี้ละพอเขามาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะมันเป็นเหมือนแบบว่า มันเป็นเหมือนแบบว่าบริษัทอะไรสักอย่างอะทุกคนเราก็เอะใจเนาะเราก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ย
มาค่ะทุกคนคาเฟ่ที่เราตามหาถึงแล้วนะคะทุกคน
มันใช่ไหมก็ไปถามพี่รปภอยู่ข้างหน้านะคะว่ามันใช่ไหมมันเป็นบริษัทแล้วเขาให้เราเข้ามา
ถึงแล้วนะคะ นี่ไง คุณไปยืนตรงนั้นหน่อย
ได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาเลยบอกถูกต้องแล้วครับใช่แล้ว
ไปยืนตรงนั้นหน่อย นี่เด้อพี่น้อง
มันเป็นบริษัท
ที่เราตามหานะคะ
อ่าอะไรนะเขาทำเกี่ยวกับอาหารเสริมอะทุกคนนั่นแหละค่ะ
พอเรา เราดูใน Google นะคะทุกคนมันก็
มันก็เลยเขาเขาอยู่เป็นเจ้าของเครือข่ายเดียวกันเขาว่าอย่างงี้แต่อีกโซนหนึ่งเขาก็ให้เราเข้าไปเดินดูได้นะคะทุกคน
มันก็เห็นป้ายนี้นะคะมาเยอ อะไรเนี่ย มาเยอภูเวียงนะคะแต่พอเลี้ยวเราเลี้ยวเข้ามามันเป็นบริษัทอะไรสักอย่าง
หลังจากที่เขามาถึงแล้วสาวอีสานก็บ่รอรีเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ่ายภาพ
แล้วเราก็มีความงงว่าเฮ้ยเรามาถูกที่ไหมว่าเลยไปถามพี่
บรรยากาศด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ที่เขาดูแลข้างหน้านะคะพี่รปภที่ดูแลข้างหน้าเนาะ
คือสวยงามมากทุกคน
เขาก็บอกว่าใช่ครับเขาเปิดใน Google อ๋อแสดงว่ามันเป็นบริษัทอะไรในนี้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ
เห็นพี่เพิ่นบอกว่าวันนี้มันคนไม่ค่อยเยอะเนาะทุกคนเนาะอาจจะเป็นฝนตกก็ได้ทุกคนคนก็เลยไม่เยอะเนาะ
เป็นบริษัทอาหารเสริมอะไรสักอย่างนะคะทุกคนเออ
คนก็เลยบ่ค่อยเข้ามาเด้อค่ะส่วนสาวอีสานมาวันนี้ก็ อ่าคนก็ไม่ค่อยเยอะก็ดีแล้วล่ะค่ะจะได้ไม่ไปเบียดกันเนาะทุกคนเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ คนค่ะอาคารเขากว้างใหญ่สวยมากเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน
<coughs> ดังนั้นแล้วสาวอีสานก็จะเดินทั่วทั่วเลยเด้อค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะให้คนเข้าไปดูได้ถึงไหนอะไรยังไงนะคะทุก
ค่อยๆเดินไปทีละ step step ตามสาวอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องขาไป
สวยงามมาก
โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบสวนหย่อมสวนดอกไม้เด้อค่ะทุกคนค่ะสิบอกว่าดอกไม้ก็สวยงามมากเด้อพี่น้องเด้อสวยงามมากอันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะทุกคนแต่มันสวยอะอยากเอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อุ้ยดอกไม้สวยงาม จุ่มๆ ดอกอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันสวยนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ
จะบอกว่าหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องฝนมันเพิ่งตกสาวอีสานเดินไปเละตุ้มเป๊ะเด้อพี่น้องน้ำน้ำก็คือซึมเข้ารองเท้าแหละค่ะทุกคนเออแต่สาวอีสานก็อยากไปถ่ายดอกไม้ต้นไม้มาฝากพี่ฝากน้องนะคะก็ลุยเลยค่ะบ่ได้ย้านไม่หวั่น
ไม่รู้ว่าข้างในเขามี ร้านให้คนกินข้าวเขามีร้านข้างในนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไป เข้าฝั่งไหน เข้าฝั่งไหนเดี๋ยวไปดูสวนไอ้นี่ก่อนได้ไหม ไปดูสวนไดโนเสาร์ไปดูสวนไอ้นี่ก่อน
ไม่หวั่นไหวนะคะสาวอีสานทำได้เพื่อความสวยงามเพื่อความสุขเนาะ
ทุกคนจะบอกว่าดอกทานตะวันสวยงามมาก
บ่รู้ว่าพี่น้องที่เบิ่งอยู่มีความสุขบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็อยากให้มีความสุขนะคะ
โอ้ยมือก็จะสั่นๆนะคะทุกคน
เก็บสิ่งสวยงามมาให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาสวนทานตะวันแห่งนี้ก็จะบอกว่าสวยงามมากทุกคน
ทุกคนดอกทานตะวันสวยงามมาก ว้าว
เออ ดอกสวยงามมากนะคะเขากำลังจัดเป็นหย่อมๆอยู่นะคะ
เขาให้เราเดินป่าหญ้าคะนี่ อุ้ยทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ
คือเขาจะแยกเป็นหลายโซนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิแยกหลายโซนเนาะโซนนี้ก็เป็นโซนข้างหน้าเด้อค่ะทางเข้ามาแล้วก็ใครฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแบบสวนศูนย์อาหารเด้อค่ะดื่มน้ำกาแฟอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิมีอั่นร้านของฝากเด้อค่ะก็สิมีอาหารใครอยากกินอาหารก็สามารถสั่งอาหารกินได้นะคะทุกคนก็มีร้านอาหารในนั้นด้วยเนาะ
อู้ สวยงามมาก ทุ่งทานตะวันนะคะ
คือเสร็จสรรพนั่นล่ะพี่น้องขามาสาวอีสานมาเจอสิ่งสวยงามสาวอีสานก็ไปบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องวนเวียนอยู่กับดอกทานตะวันนี่แหละค่ะพี่น้องเออ
อันนี้จะเป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ว้าวสวยจริงๆทุกคนสวยงามมากค่ะ
เพิ่นว่าคนผู้ฮ้ายมักสิ่งสวยงามมันแม่นอีหลีค่ะหมู่เจ้าพี่น้องเห็นดอกไม้บ่ได้เอออ่อนไหวทันทีนะคะทุกคนนี่แหละเพิ่นว่าคนผู้ฮ้ายเออ
คนดูสิดวง ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยเราจะกล้าเข้าไปไหมอะทุกคน
ผู้ฮ้ายก็ผู้ฮ้ายแต่โตดอกแต่ว่าคนก็ยังมักสวยมักงามอยู่เนาะค่ะพี่น้องขา
ทุกคน ทุกคนคิดว่าเราจะกล้าเข้าไปไหมคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้เข้า
เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้เขาก็เปิดให้คนเข้าไปดูนะคะทุกคนแต่ว่า
ดูเข้า
อ่าส่วนก็จะมีกฎมีระเบียบในการเข้ารับชมอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวรายละเอียดนั้นเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
อะไรได้ยังไงเนาะ ทุกคนถึงแล้วนะคะมาเดอร์ภูเวียง
เนี่ยค่ะถึงแล้วนะคะมาเด้อภูเวียงว่าซั่นพี่น้องคะอันนี้ข้อยก็เบิ่งแต่ใน
นี่เรามาตาม แผนที่นะคะทุกคนแผนที่เขาให้เรามาตรงนี้เนาะ
เบิ่งแต่ในแผนที่พี่น้องมื้อนี้ข้อยก็มาฮอดแล้วแล้วก็บรรยากาศคือดีมากทุกคน
ดูทุกคน
มองไปเห็นภูเขาเลยนะคะทุกคนค่ะเนี่ยๆโซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะทุกคน
อันนั้นน่าจะเป็นโรงอาหารนะคะน่าจะเป็นร้านกาแฟเนาะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ
โซนนี้จะเป็นโซนอาหารโซนของฝากแล้วก็กาแฟก็จะ
เข้าไปนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึงเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อยู่ด้านหลังถัดไปอีกนะคะทุกคน
ให้ทุกคนดู คือบรรยากาศสวยงามมากมองออกไปข้างหลังจะเห็นภูเขาด้วยค่ะพี่น้องคะส่วนตรงนี้ก็
นี่เลยค่ะสาวอีสานเห็นวิวสวยๆแบบนี้ก็อดใจไม่ได้นะคะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเนาะจะบอกว่าในจังหวัดขอนแก่นเราก็มีที่เที่ยวนะคะทุกคนเยอะแยะมากมายเนาะเที่ยวในจังหวัดเราก็
คนก็ทยอยเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะคนก็ทยอยเข้ามา คือเขาเปิดให้คนเข้ามาดูอะเนาะ
ก็ นี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่าสิไปเที่ยวจังหวัดอื่นเที่ยวจังหวัดเจ้าของให้ทั่วก่อนเนาะขนาดสาวอีสาน
เห็นสวยงามเขาก็อยากให้คนมาดู เหมือนกับโปรโมทบริษัทไปในตัวนะคะทุกคน
ก็ยังไปไม่ทั่วขอนแก่นเลยนะคะทุกคนเออ
มันอยู่ในโซนเดียวกันเนาะเขาทำหลายอย่างว่างั้นเห็นพี่รปภรักษา
มา <coughs> ก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะบ้านเพิ่นสวยสวยพี่น้องคฤหาสน์หลังบักงามหนึ่งเออ
ความดูแลตรงนี้เขาพูดประมาณนี้นะ
เพิ่นเพิ่นสิบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่จริงนะคะทุกคนดังนั้นแล้วกดเข้าไปดูบ้านมันก็จะค่อนข้างจะมีนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมีคนอยู่จริงๆนะคะ
สวยงามมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแยกซอย แยกซอยไปทีละซอยละซอยให้ดูกันนะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่นะคะ
นี่ค่ะเราก็มาโซนนี้แล้วเนาะเขามาทางอั่น
คาเฟ่มาเด้อภูเวียงเด้อพี่น้องค่ะมาถึงแล้วนะคะมาถึงเรียบร้อยทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำตกเนาะ
เขามาทางอั่นโซนอาหารแล้วเด้อค่ะ พี่เพิ่นก็บอกว่า พี่เพิ่นบอกว่าเคยมาไหมครับว่าซั่นว่าก็เลยว่าอ๋อยังไม่เคยมาเราตามแผนที่มาเพิ่นก็ถามว่ามาแบบใดติด
ตกน้อยๆนะคะ ในสวนก็ทางเข้าเขาก็รปภเขาก็แนะนำดีนะคะทุกคน
อ่าดูทางไหนติดต่อทางไหนถึงมามีเพื่อนแนะนำหรืออะไรยังไงเราก็อ๋อดูในแผนที่ค่ะ
เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปซื้อน้ำแล้วจะเอาตั๋วนะคะไปแลกน้ำเพื่อที่จะเข้าชมบ้านกันเนาะ
มันขึ้นแบบ มันขึ้นแบบว่ามีคาเฟอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ
นี่เราจะบอกว่าเราถึงแล้วนะคะเรากำลังสั่งน้ำเห็นพี่เขาอยู่ข้างหน้าเขาบอกว่า
ดังนั้นแล้วสาวอีสานก็มาเลยค่ะเขาก็มีคาเฟให้นะคะมีขนมข้าวต้มมีชามีอะไรหลายอย่างนะคะขนมในนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะน้องเขาก็แนะนำว่าคือพนักงานเขาพูดดีมากเลยนะคะทุกคนแนะนำดีด้วยพนักงานเขาก็บอกว่าอืมพี่ต้องไปสั่งอาหารนะคะสั่งอาหารหรือสั่งน้ำก็ได้ไม่จำกัดนะคะทุกคนสั่งแก้วเดียวก็ได้เนาะ
สั่งน้ำแล้วจะเอาอะไรนะคะเอาบิลไปแลกดูบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะ หรือว่ากินก่อนค่อยไปชมบ้าน อ๋อขายเป็นรอบใช่ไหม
เออทีเนี้ยเราก็สั่งน้องก็บอกว่าพี่สั่งอาหารไว้นะคะแล้วพี่ก็ไปดูเอาบิลใบเสร็จเนี่ย
อ๋ออ๋อได้ได้
ไปแลกตั๋วนะคะไปแลกตั๋วบ้านเนาะ
อ๋อได้ได้ได้
แล้วก็เข้าไปดูบ้านก่อนแล้วพี่ก็เอาอันกลมๆเนี่ยค่ะกลับมารับอาหารได้น้องเขาบอกอย่างงี้เนาะ
ค่ะ โอเค <laughs> ไม่เคยมาค่ะมาตามเขาเรียกอะไรอะมาตามแผนที่
จากนั้นนะคะเราก็สั่งอาหารไว้เนาะเราก็สแกนจ่ายแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราจะเอาใบเสร็จไปแลก
เมื่อเมื่อเช้านี้มันเป็นวันหยุดก็เลย search ดูว่าเออที่ไหนมันน่าไปเที่ยวใกล้บ้านเราพอดีมันขึ้นมาตรงนี้มันก็ไม่ได้
เราจะเอาใบเสร็จไปแลกตั๋วเข้าบ้านเด้อค่ะทุกคนขาอืม
มันก็ไม่ได้ใกล้นะเกือบร้อยโลเหมือนกัน
เนี่ยค่ะอาหารขนมข้าวต้มเขาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะคือคาเฟ่เขาตรงเนี้ยก็น่านั่งมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
มาจากในเมืองค่ะ มาจากในเมืองเลย ต้องจ่ายเลยใช่ไหมคะ
น่านั่งมากคือ
โอเคค่ะ
คือจะบอกว่ากาแฟอาหารขนมเขาอร่อยมากน้องก็น้องพนักงานแนะนำดีนะคะทุกคน
ได้ ได้แล้วนะคะทุกคนเรา
เนี่ยเราได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคนตั๋วเข้าชมบ้านสองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เราเอาใบเสร็จอาหารไปแลกคูปองนะคะเพื่อที่จะเข้าบ้านเนาะ
ก็จะมีคนคอยแนะนำนะคะทุกคนก็จะมีคนยืนอยู่ข้างหน้าเนาะรอเก็บบัตรนี้ไปนะคะ
ก็มีพี่เขาอำนวยความสะดวกให้นะคะพี่เขาก็จะพาเข้าไปนะคะทุกคนส่วนข้างในพี่เขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะคะ
จากนั้นเด้อพี่น้องเขาก็ย่าง ย่างเพิ่มเบิ่มเพิ่มเบิ่มไปล่ะค่ะหมู่เจ้าเอ้ย
ไปเราตามไปดูเลยจ้า
<laughs> สาวอีสานคนไม่เขียมเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย่างเพิ่มเบิ่มเพิ่มเบิ่มไปเด้อค่ะก็เอาตั๋วให้พี่เพิ่นแล้วเนาะค่ะนี่บ้านหลังนี้ล่ะที่เฮาสิเข้าไปชมเด้อพี่น้องเด้อเอาตั๋วแล้วนะคะพี่พนักงานที่รับตั๋วเนาะเพิ่นก็บอกว่าเดินเข้าไปเลยนะครับจะมีพนักงานอยู่ข้างหน้านั้นด้วยเนาะเพิ่นว่า
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ
พนักงานอยู่ข้างหน้าก็สิให้รายละเอียดเด้อค่ะว่าวิธีเข้าไปชมบ้านเฮ็ดแบบใดกฎแบบใดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องอืม
รู้สึกว่าเราจะเข้าช้าเนาะมีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะคะ แนะนำว่า ต้องทำยังไงกฎระเบียบในบ้านในการอยู่บ้านนะคะทุกคน
ดูทุกคนบ้านหลังใหญ่มาก เออข้อยละย่างเข้าไปข้อยก็ขนคิงลุกเด้อค่ะพี่น้องค่ะเออบ้านนี้เขามีเขาเขาเขาอยู่จริงๆนะคะทุกคนมีคนอยู่จริงๆเนาะดังนั้นแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเออมีบ้านน่ะมีคนอยู่จริงๆดังนั้นแล้วการเข้าไปชมบ้านก็เพื่อไม่ให้อะไรยังไงก็ต้องมีกฎนิดหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องเนาะเออ
อืม โอ้
เนี่ยค่ะมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าเข้าไปดูแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะ
โอ้
เข้าไปเบิ่งแล้วเนาะเพิ่นอ่าพนักงานเพิ่นก็สิอธิบายนู่นนี่นั่นเด้อค่ะทุกคน
มีให้รถหรูด้วยนะคะทุกคน
อธิบายให้คนที่เข้าไปชมเนาะว่าต้องทำกฎยังไงอะไรยังไงประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ <coughs> พี่น้องคะเบิ่งรถเพิ่นคันบักงามเลยค่ะ <laughs>
ทุกคนเราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปซีกซ้าย
เนี่ยค่ะทุกคนพอเราเข้าบ้านมาแล้วเนาะก็จะเห็นคนแบบว่าไปซีกขวาเนี่ยค่ะจะมีห้องเปียโนนะคะทุกคนเขาก็เปิดเพลงเปิดเอ่อเปิดบรรเลงเพลงเปียโนเบาๆนะคะทุกคนเข้ากับบรรยากาศได้ดีมากเลยนะคะคือข้างล่างนี่จะบอกว่า
ซีกขวาก่อนนะคะ จะมีเพลงบรรเลงเบาๆนะคะทุกคน บ้านนี้เขาบอกว่า เจ้าของบ้านอยู่จริงนะคะทุกคนค่ะ
ก็มีหลายห้องอะมีห้องกินข้าวมีห้องบาร์มีห้องลำลอง
เจ้าของบ้านอยู่จริง
มีห้อง home theater ด้วยค่ะพี่น้องมีหลายห้องเด้อค่ะแต่ว่าสาวอีสานสิเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครบเบิดบ่นั่นก็บ่บ่รู้บ่ทราบได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สวยงามมาก เขาบอกว่าสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมทุกที่นะคะ
อันนี้เราจะ อันนี้เราจะไปซีกซ้ายก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วเราค่อยกลับมาเนาะเนี่ยค่ะ
เป็นห้องรับแขกด้านล่างนะคะเจ้าของบ้าน
เราก็ไปไม่ไม่ไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไรนะคะเพราะว่าบ้านเพิ่นหลังใหญ่เราจะจะบอกว่าไม่ได้เข้าทุกมุมนะคะทุกคนไม่ได้เข้าทุกห้องเนาะ
มีเพลงบรรเลงเบาๆด้วยค่ะ ทีนี้เราจะพาไปดูซีกขวากันนะคะ
ก็จะมีบางห้องที่ไม่ได้เข้านะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะกลับมาเนาะ
เราจะไปชั้นล่างก่อนนะคะก่อนที่จะขึ้นชั้นที่สอง
เราก็จะกลับมาเราก็เนี่ยค่ะซีกซีกซ้ายเราก็จะไปประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นห้อง home theater เด้อค่ะพี่น้องห้องเบิ่งหนังเพิ่นเนาะห้องดูหนังนะคะห้องนี้เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะ
คือแบบอลังมากทุกคนเออ
น่าจะเป็นห้องรับแขกอีกห้อง
สาวอีสานก็ไปนั่งถ่ายรูปแชะๆอยู่เด้อค่ะเพิ่นก็บอกว่าสามารถถ่ายรูปได้สามารถอ่า
แขกอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน
ถ่ายวิดีโอได้เพิ่นบ่หวงเพิ่นบ่ห้ามเด้อค่ะทุกคนค่ะเออสะออนบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
วิวสวยงาม ในบริเวณในบ้านนะคะเขาก็ คนเข้าชมได้แต่ว่าต้องใส่รองเท้าเดินเนาะ
เนี่ยค่ะทุก ทุกคนถ้าใครว่างนะคะบรรยากาศดีก็แวะไปชมไปชมอ่าวิวสวยๆในในนี้ได้นะคะ
เพราะว่ามี
ทุกคน อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ อีกมุมหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะบาร์เนาะพี่น้องเนาะโต๊ะบาร์เพิ่นอ่า โต๊ะโต๊ะโต๊ะบาร์โต๊ะไอ้นี่เพิ่นน่ะค่ะอยู่ใกล้หม้องกินข้าวเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิขึ้น
เราจะขึ้นไปชั้นสองเดินตามคุณนายไปเลยนะคะ
ย่างทีลีทีลีขึ้นชั้นสองนะคะ ทุกคนมากับลูกสาวเบิ่งนางก็ย่างแซงแงงแซงแงงขึ้นไปล่ะค่ะ เออ <laughs> คือบันไดบ้านเพิ่นก็งามๆเนาะค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง อยู่บ้านหลังใหญ่ๆทำความสะอาดนี่คือแม่บ้านจักคนแหล้วหมู่เจ้าพี่น้องว่าคือกันบ่คะเออ
ทุกคนบ้านหลังใหญ่มาก
มีความสะออนนะคะ ทุกคนมีความสะออน นี่เลยค่ะ เดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ ทุกคน
ขึ้นมาแล้วเราก็จะถึงนี่
เดินบันไดขึ้นไปแล้วก็ข้างบนนี้เราก็จะบอกว่าเราไปไม่ครบเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเดินบ่ทั่วคือกันล่ะพี่น้องมันหลายห้องเนาะมาเราก็จะเดินไปซีกขวาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ขึ้นไปยังไงนี่ เลี้ยวขวาเข้ามา
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อค่ะ สวยๆเออเจ้าของบ้านเพิ่นสวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมาอันนี้ก็จะเป็น <clears throat> เนี่ยค่ะ มองลงไปก็จะเห็นข้างล่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากสาวอีสานจะบอกว่าไปไม่ทั่วไปไม่ถึงทุกมุมนะคะ
กว้างใหญ่มาก
ไปไม่ทั่วทุกห้องนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินผ่านมา ห้องทางนี้ก็ ห้องทางนี้ก็จะเห็นแบบว่ามองลงไปข้างล่างก็จะเห็นคน เห็นคนเนี่ยค่ะ อยู่ห้องรับแขกตรงนี้เนาะ <chuckles> สวยงามมาก สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ บ้านหลังใหญ่หลาย เดินไม่ทั่ว เดินไม่ทั่วถึงนะคะ ทุกคนมา มามุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนเราจะเดินออกไป
จะเป็นห้องครัวนะ
อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนค่ะ ห้องครัว เหมือนจะห้องครัวข้างบนบ้านนะคะนี่ แต่ว่าเหมือนจะไม่ไม่ไม่มีร่องรอยการทำอาหารเนาะ
รู้สึกว่า
อืม คือพื้นที่เพิ่นหลายเพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเออ
มีระเบียงด้วยเนาะ
เนี่ยค่ะ จะบอกว่าระเบียงตรงนี้น่ายืนมาก สาวอีสานจะบอกว่ามายืนถ่ายรูปตรงนี้
ระเบียงตรงนี้คือสวยมากทุกคนมองออกมา
เยอะเยอะเยอะหลายภาพเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารูปมันอยู่คนละเครื่องเนาะ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เราขี้เกียจไป ขี้ ขี้ ขี้คร้านไปย้ายรูปมาเด้อค่ะ ก็เอาแต่วิดีโอนี่แหละค่ะพี่น้องให้มาเบิ่งกันเนาะ จะบอกว่าถ่ายทุกมุมทุกที่นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปตัวเอง รูปมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งมันหายากพี่น้องคะ ข้อยคร้านเฮ็ด เออ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลงมาข้างล่างเลยนะคะ น้ำพุมองออกไปตรง ตรงริมตรงทางเข้าเนี่ยค่ะนั่น มองเห็นทางเข้าสวยงามมากทุกคนสวยงามจริงๆ คือบรรยากาศน่าเดิน มาบาดที่นี่มาจบท้ายด้วยสวน สวนทานตะวันพี่น้องเออสิบอกว่าข้อยไปไสข้อยก็บ่มุมสวนทานตะวันหมู่เจ้าพี่น้อง อืม มันมันสวยงามอะทุกคนมันฮีนใจน่ะ เออ <chuckles> เห็นสิ่งสวยงามไม่ได้ ทุกคนดูสิสวยมากเลยเออเห็นเพิ่นถ่ายเด้อค่ะพี่น้องเห็นเพิ่นถ่ายดอกไม้ถ่ายจั่งใดจั่งสวยสาวอีสานก็พยายามเฮ็ดคือเพิ่นเด้อค่ะสุดสุดความสามารถนะคะทุกคนได้เท่านี้ได้เท่านี้บ่รู้ว่าสิถ่ายแบบใดจั่งสิได้งามๆบ่รู้เพิ่นซูมเข้าซูมออกแบบใดเนาะค่ะทุกคนค่ะเนี่ยสาวอีสานพยายามสุดความสามารถแล้วนะคะทุกคนได้เท่านี้เลยแต่ก็อยากทำสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมได้รับชมได้ดูกันด้วยค่ะพี่น้องค่ะมีไดโนเสาร์ด้วยเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปไดโนเสาร์เด้อค่ะเพราะว่าอ่าพื้นหญ้าตรงเนี้ยฝนมันตกนะคะแล้วก็มันแฉะมันลมพี่น้องมันลมลมลงไปเครื่องรองเท้าเอาโลดเออแต่ปานนั้นรองเท้าสาวอีสานก็เปียกอยู่เด้อค่ะมื้อเจ้าพี่น้องค่ะเปียกแฉะเลยเออขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ